เปิดคำตอบลิซ่าBLACKPINK หากต้องเลือกสมาชิกในวงไปเล่น Squid Game จะเลือกใคร Squid Game เล่นลุ้นตายซีรีส์แนว Survival ที่ได้อันดับหนึ่งความนิยมใน Netflix ซึ่งหลังจากที่ซีรีส์เรื่องนี้ได้เข้าฉายเพียงไม่นานก็ทำเอาผลตอบรับถล่มทลายจนหลายๆคนต่างให้ความสนใจและพูดถึงเป็นจำนวนมากจากเรื่องราวของตัวละครที่เผชิญปัญหาทางการเงินจนตัดสินใจเข้าร่วมแข่งเกมเด็กเล่นเพื่อชิงเงินรางวัลมหาศาล ล่าสุดแฟนคลับผู้โชคดีได้มีโอกาสคุยกับลิซ่าBLACKPINK พร้อมกับถามลิซ่าว่าดู Squid Game หรือยังคะ ซึ่งลิซ่าก็ได้มีการตอบกลับว่าดูแล้วค่ะ จบแล้วค่ะ อินตอนจบมากค่ะ กลับเข้าไปทำไมคะ หัวเราะ ด้านแฟนคลับก็ได้มีการถามต่อว่า สมมุติถ้าต้องเลือก member หนึ่งคนไปเล่นด้วยจะเลือกใครไปเล่น ลิซ่าได้ตอบกลับไปว่า หนูไม่เล่นได้เปล่าอะ มันรอดคนเดียวไม่ใช่หรอ เหมือนพาเขาไปเสี่ยงอะ ไม่เล่น หนูจะโหวตแบบไม่เล่น ไม่ออก ถ้าได้การ์ดก็จะไม่ไป